ยิงเลย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนพพลสตอรี่นะครับ อยู่กับนพพลนะครับ ในวันหยุดสบายๆ วันนี้เป็นวันเสาร์นะครับ เสาร์ที่ 18 มกราคม 2568 ครับ ผมอยู่ที่ตลาดนัด ภายในมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยาครับ เช่นเคยครับ เจอกับนพพลแบบนี้เป็นประจำนะครับ ที่เก่าเวลาเดิมครับ พาคุณแม่กับคุณป้ามาซื้อของครับทุกท่าน ผมมานั่งรออยู่ตรงนี้ นี่ เห็นไหม ตรงนี้เป็นที่นั่งสบายๆ ร่มๆนะครับ มีต้นไม้ นี่มีกล้วยไม้สวยๆด้วย นี่นะกำลังงามเลยดอก แล้วก็นี่ครับ ที่นั่งก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เต็มเลย ตรงนี้ก็จะเป็นตึกอาคารเรียนนะครับ ของนักศึกษา ภายในมหาวิทยาลัยเนาะ เห็นน้องๆกำลังทำงานกันอยู่ น่าจะทำพวกฉากป้ายอะไรเงี้ย เห็นน้องๆช่วยกัน ผมก็เลยมานั่งรอตรงนี้ดีกว่านะครับ พร้อมกับนี่ครับ นี่ ก๋วยเตี๋ยวลุยสวน เจ้าประจำครับ ราคาไม่แพงด้วย 35 บาทอีก อ้าว น้องบีมมาเป็นคนแรกเลย สวัสดีครับน้องบีม โอ้ย พี่นพยังคิดอยู่เลยเนาะ 5 นาทีปุ๊บ น้องบีมมาคนแรกเลย และคนเดียวในตอนนี้ สวัสดีน้องบีม ลงมาจากต้นมะม่วงยังนั่นน่ะ อัปเดตหน่อยเด้อ ได้มะม่วงมากี่ลูก พี่นพเตรียมน้ำปลาหวานไว้แล้วนะ ลงมาเด้อ ลงมาเด้อ มาทานนี่ น้องบีม ก๋วยเตี๋ยวลุยสวนกับพี่นพมา 35 บาทเองนะทุกท่านอิ่มเลย <laughs> ยิ้มมาแบบนี้แสดงว่าได้มะม่วงแบบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พี่นพพาคุณป้ากับคุณแม่มาซื้อของน้องบีม พี่ก็เลยมานั่งรออยู่ที่เก่า เวลาเดิมนี่น้องบีมจำได้ นี่ เห็นไหมพี่นพนั่งรออยู่ในนี้ อยู่ใต้ต้นมะม่วงโอ้ยสุดยอดเลยน้องเราปรบมือปรบมือในความน่ารัก แหม ขนาดเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เพิ่งสอยมะม่วงปีนต้นอย่าเรียกว่าสอยเลยปีนขึ้นไปเก็บ ตอนนี้อยู่ใต้ต้นมะม่วงยังเข้า มาเป็นคนแรกนะ มาชมมาให้กำลังใจพี่นพขอบคุณมากเลย สุดยอด น้องบีมเป็นไงอัปเดตพี่หน่อย ได้เยอะไหมได้เยอะไหมอ๋อสวัสดีครับคุณ TTVV ครับสวัสดีครับโอ้โห สองเข่งเหรอ เยอะขนาดนั้นเลยเหรอครับ สวัสดีนะครับคุณ TTVV โอ้โห น้องบีมพี่นพว่านะเอาไปขายตลาดนัดได้เลยนะเนี่ยเออน้องบีมลองดิ แบ่งส่วนหนึ่งเอาไว้ทานอีกส่วนหนึ่งถ้าเหลือเยอะมากเอาไปขาย ได้สตังค์ด้วย พี่นพเห็นเนี่ยพี่นพมาเดินตลาดนัดในวคน้องบีมพี่นพเห็นมีร้านทำสวนเนาะที่เขาแบบที่บ้านปลูกมะม่วงปลูกกล้วยน้ำว้าอะไรเงี้ยเขาเอามาตั้งขายกันเนี่ยเยอะแยะเลย ราคาก็ไม่แพง เราเก็บไว้ทานก็ไม่หมด อ๋อเข่งเล็กเหรอโอ้ยพี่นพนึกว่าไอ้เข่งใหญ่ๆแบบ โอ้โหไม่งั้นนะ น้องบีมสบายเลยอะ โอ้ มะม่วงพันธุ์อะไรนะน้องบีมที่น้องบีมบอกพี่นพไว้สวัสดีนะครับคุณ TTVV ผมอยู่ในมหาวิทยาลัยราชภัฏครับที่เนี่ย ทุกวันเสาร์อาทิตย์เขาจะมีตลาดนัด คนในพื้นที่เขาจะเรียกว่าตลาดนัดวคนะครับ นี่ผมได้ก๋วยเตี๋ยว ลุยสวนมานั่นเองนะครับ กล่องนี้35 บาท แต่ว่าวันนี้ขนมจีบไม่ได้มาขายน้องบีมคุณ TTVV ครับที่เนี่ยผมจะบอกว่าของไม่แพงแล้วก็ สะอาดอร่อยด้วยแต่วันนี้ร้านหยุดเยอะครับ วันนี้ร้านหยุดกันเยอะเลย ถ้าแบบมาช่วงต้นเดือนน่ะส่วนใหญ่จะแบบว่าร้านค่อนข้างเยอะคนเดินก็เยอะครับแต่นี้เป็นช่วงกลางเดือนเนาะ น้องบีมสวัสดีคุณ TTVV มานะครับ คุณ TTVV น่าจะเข้ามาชมเป็นครั้งแรกแน่เลยใช่ไหมครับยินดีที่ได้รู้จักนะครับ อร่อยไหมล่ะครับ อร่อยครับผมรับประกันเพราะว่าซื้อประจำครับ คือ อ่ะเดี๋ยวผมให้ดู ผมราดไอ้นี้ให้ดูเนี่ยเขาจะมีน้ำจิ้มเป็นแบบนี้ครับแซ่บๆเลย เดี๋ยวผมแกะให้ดูก็ได้จะได้เห็นภาพเนาะ ขอบพระคุณนะครับที่เข้ามาทักทายกัน คุณ TTVV ครับ ในทุกวันเสาร์อาทิตย์ เราจะพาไปชมวัดนะ แล้วก็ไปเที่ยวที่ต่างๆในอยุธยาเนาะ ส่วนช่วงตอนเช้าเราจะพากันทำบุญตักบาตรเป็นประจำนะครับ ยังไงคุณ TTV ถ้ามีเวลาสะดวกไงก็ มาเที่ยวมาคุยกันได้นะครับ ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ <laughs> นี่เดี๋ยวผมเทให้ดูว่ามันอร่อยจริงๆ ขอบคุณน้องบีมด้วยนะ น้องบีมหาข้าวทานด้วยนะ น้องบีมแล้วคุณย่าว่าไง คุณย่าควบคุมงานไหมวันนี้สอยมะม่วง คุณย่าว่าไงมั่ง คุณย่าพอใจไหม ได้มะม่วงตามที่ <laughs> ไม่หรอกน้องบีม พี่นพจะเล่าให้ฟังตอนพี่สอยมะม่วง คุณแม่ก็จะคอยดูนะ ลูกนี้มันยังไม่โต เอาไว้ก่อน <laughs> ลูกโตสอย ไอ้ลูกนี้ยังเล็กไป อย่าเพิ่งสอยลงมา อะไรอย่างเงี้ย ประมาณอย่างนั้น ผู้ใหญ่อะเนาะ ผู้ใหญ่ เอาสวัสดีพี่แป๋วด้วยครับ พี่นพขึ้นไลฟ์ตอนไหน เดี๋ยวพี่นพส่งคุณแม่กับคุณป้าก่อนน้องบีม อ่ะ ผมลาดแล้ว สวัสดีพี่แป๋วครับ นี่ลาดเรียบร้อยครับ นี่เขาก็จะมีน้ำราดอย่างนี้ เห็นไหม แซ่บๆเลย ได้ทานผักเน้นๆ ผมชอบตรงที่ได้ทานผักเนี่ยแหละ ผมซื้อของนะทุกท่านไม่แพงนะ เวลาผมซื้อของอ่ะ หนึ่งก็คืออร่อยสะอาดแล้วก็ราคาด้วยครับ ผมทานอะไรไม่มีคำว่าแพง ราคาจับต้องได้ อะไรที่แนะนำทุกท่านก็คือ เป็นของที่ผมทานประจำแล้วก็อร่อย และราคาโอเคนะครับ อย่างขนมจีบที่ผมทานอ่ะน้องบีมจำได้เนาะ ลูกละ5บาทที่ผมทานประจำ แต่ว่าวันนี้ร้านเขาไม่ได้มาขาย น้องบีมสวัสดีพี่แป๋วนะครับ พี่แป๋วสวัสดีคุณ TTVV นะครับ คุณ TTVV บอกน่ากินใช่ไหมครับ นี่ไง อิ่มเลยล่ะ น้องบีมสวัสดีพี่แป๋วนะครับ นั่นไงพี่นพว่าแล้วคุณย่าคอยคุมงานคอยชี้นิ้วอย่างเดียว เอานะเอานะคุณย่าจะได้แบบ ปลื้มปิ่มปลื้มปิ่ม โอ้ยหลานกุศาปีนต้นมะม่วงไปเก็บให้เนอะ ดีจังเลย โอ้ยหลานสาวน่ารักแท้ปีนต้นมะม่วง หาได้ที่ไหนอะเขามีแต่แบบส่วนใหญ่จะเป็นแบบ หนุ่มๆเนาะหลานชายอะไรเงี้ยใช่ไหม น้องบีมเราไม่ธรรมดา เดี๋ยวผมให้ดูเดี๋ยวผมให้ดู ปึ๊บปึ๊บ นี่ครับ มาทุกท่านหิวกันไหมอะ หิวกันไหมเอ่ยเดี๋ยวนพพลป้อนมา อันนี้ไม่ได้มายั่วให้หิวนะทุกท่านแค่จะแนะนำว่าของที่นี่ราคาไม่แพง น้องไข่มุกนะพี่นกไม่รู้ว่าเลิกเรียนยังน้องบีมน้องไข่มุกเรียนครึ่งวัน ขอบพระคุณนะครับพี่แป๋วทานข้าวยังครับเนี่ย <laughs> โอ้ยคุณย่าต้องแบบ พี่นึกภาพออกเลยเหมือนตอนเด็กๆอ่ะน้องบีมที่บ้านพี่ก็ปลูกเนี่ยผลไม้โดยเฉพาะ กล้วยมะม่วงอันนู้นอันนี้ คุณยายพี่ก็จะคอยบอกพี่แบบที่พี่เล่าเมื่อกี้แหละ นอกจากคุณแม่แล้วคุณยายจะบอกพี่ลูกนี้อย่าเพิ่งสอยนะหรือว่าสอยแล้วอ่ะ เอามาบ่มไว้ก่อนเนาะไว้ส่วนใหญ่ผู้ใหญ่เขาจะชอบทานสุกเนาะอืม น้องบีม ชี้นิ้วลูกไหนอ่อนลูกไหนแก่ใช่ไหม คุณทีทีวีวีสวัสดีพี่บีมมานะครับ ทานข้าวยังครับพี่แป๋ว คุณทีทีวีวีล่ะส่วนน้องบีมเราแน่นอนน้องบอกน้องยังอยู่ <laughs> โคนต้นมะม่วงอยู่เลย มีมดแดงไหมน้องบีม พี่นพจำได้เลยผมเคยปีนสอยมะม่วงอ่ะทุกท่านมันดกมากใช่ไหมแล้วมันสูง มันไม้สอยก็ไม่ถึงก็ต้องปีนขึ้นไปปรากฏว่าโหโดนมดแดงกัดทั้งตัวเลย หลังจากนั้นมันก็เลยเป็นประสบการณ์ที่ทำให้ผมกลัว เออ โดนมดแดงแบบกัดแบบน้องบีมเชื่อไหมแบบหน้าตาพี่อะ ทั้งเนื้อทั้งตัวเลยนะแล้วมันแสบอะมันแพ้มันแดงหมดเลยอะคันไปหมด อ๋อพี่แป๋วทานแล้วใช่ไหมครับนี่เดี๋ยวผมคีบให้ดู นี่อย่างนี้ครับ นี่ประมาณนี้ประมาณนี้ ปึ๊บปึ๊บนี่ เห็นไหมเห็นไหมนี่หน้าตาจะประมาณนี้ แล้วก็มีหมูยอ หมูยอนี้ มาสักคำสักคำ อ้าวมีมดแดงด้วยเหรอโอ้ งั้นต้องระวังเลยนะน่ะแต่มันน้องบีไม่โดนกัดใช่ไหม ไม่โดนมดแดงกัดใช่ไหม พี่แป๋วทานเมนูอะไรครับกลางวันข้าวหรือว่าก๋วยเตี๋ยวอ่ะพี่ เดี๋ยวผมจะต้องทำเขาเรียกว่าทุกท่านรอชมพวก EP 2นะอร่อยใกล้วัดกันนพล รับรองว่า ร้านที่แนะนำเนี่ยอร่อยทุกร้านแน่นอนแล้วก็ที่สำคัญก็คือราคาโอเค แล้วก็ ไปทานก๋วยเตี๋ยวอร่อยแล้วก็มีวัดใกล้ๆนะครับ รอชม อร่อยใกล้วัด EP 2 EP 3 ต่อนะครับ นี่ทุกท่านดูผักนี่เห็นผักไหม ผมขออนุญาตนะขอทานสักคำปึ๊บปึ๊บมีหมูยอข้างในเขาแบบอ้าวหมูยอหลุดเลย ผมไปจัดการเรื่องยาเรื่องของที่ จะใส่บาตรพรุ่งนี้เรียบร้อยนะครับให้พี่ซาร่าเนาะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมลง ในชุมชนให้ทุกท่านนะครับแล้วก็เดี๋ยวแจ้งพี่ซาร่าเนาะเรียบร้อยครับ มีเรื่องที่น่ายินดีด้วยน่าดีใจเรื่องหนึ่งน้องบีมพี่แป๋ว เดี๋ยวไว้ผมเล่าทีเดียวเลยเนาะ เดี๋ยวไว้เล่าทีเดียวนะครับแต่ว่าเป็นเรื่องดีๆที่อยากเล่าให้ทุกท่านฟัง เดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้เช้า ตั้งแต่6 โมงเป็นต้นไปนะครับทุกท่าน6 โมงเช้าเป็นต้นไปก็เดี๋ยวเจอกันตอนเช้าใส่บาตรที่วัดมเหยงนะครับ โอเค ไลน์นี้ก็เป็นไลน์สั้นๆเนาะเดี๋ยวให้น้องบีมทานข้าวดีกว่าพี่นพว่าเพราะว่าตอนนี้ จะบ่ายแล้วอีก6 นาที น้องบีมหาข้าวทานก่อน คุณย่าทานข้าวหรือยังครับน้องบีม อร่อยที่มาเดี๋ยวพี่นพป้อนมา น้องบีมต้องคำนี้นี่เดี๋ยวพี่นพป้อน มา อ้ำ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 ยังอ้ำยัง แต่บีบอกแกล้งน้องไม่ได้แกล้ง ถ้าน้องบีมเจอพี่เจอกันเนี่ยเดี๋ยวพี่นพซื้ออันนี้ให้น้องบีมทาน จริงๆเดี๋ยวพี่ซื้อให้ทานเลย เอาไปฝากคุณย่าด้วย แต่คุณย่าจะชอบเราคุณย่าจะชอบหรือเปล่าพี่ยังไม่รู้เลย ผู้ใหญ่ชอบทานอะไรอ่ะ กุยช่ายทานไหมครับคุณย่าทานไหม หรือว่า ผู้ใหญ่ พี่นึกถึงคุณยายพี่คุณยายพี่ชอบทานอันนี้ด้วยนะน้องบีมที่เขาเป็น พูดถึงที่มีขายที่นี่นะเป็นกล้วยอ่ะน้องบีม กล้วยที่เขามีน้ำเชื่อมอ่ะ พี่เรียกไม่ถูกแต่พี่จำได้ตอนซื้อไปให้คุณยายคุณยายชอบนะ เรียกไม่ถูกพี่แป๋วที่เขาจะมีน้ำเชื่อมอะค่ะพี่เป็นเหมือนน้ำราดอะมันเป็นกล้วยอะพี่น่าจะเป็นกล้วยหักมุกหรือเปล่า แต่พี่ไม่รู้ว่าคุณย่าน้องบีมชอบเปล่า กำลังเก็บมะม่วงนั่นเองน้องเรา โอเคนั้นพี่นพไม่รบกวนละน้องบีมจะได้เก็บมะม่วงให้เรียบร้อยแล้วก็ จะได้ หาข้าวทาน <laughs> ยิ้มมาเลย น้องไข่มุกน่าจะ พี่นพว่าน่าจะยังไม่เลิกเรียนแหละไม่งั้นเข้ามาแล้วส่วนคุณยายก็ทำงานเนาะ อ้าวคุณประเทืองมาทันพอดีเลยกำลังจะกดลงไลฟ์แล้วครับ สวัสดีคุณประเทืองครับคุณประเทืองมาพอดีเลย สวัสดีคุณประเทืองแล้วนะครับน้องบีม น้องบีม พี่อ่ะ ไม่เราน้องบีมอย่าเพิ่งเบื่อนะเวลาพี่พูดถึงคุณน้องบีมกับคุณยาบ่อยไม่หรอกพี่คิดถึงคุณยายเนาะ เนี่ยอย่างเวลาฟังที่น้องบีมเล่าให้ฟังว่าคุณย่าคอยชี้มะม่วงลูกนี้ลูกนั้นอะไร พี่ก็นึกไปถึงตอนพี่กับอยู่กับคุณยาย อย่าว่านะพี่นพพูดถึงบ่อยๆ สวัสดีคุณประเทืองครับคุณประเทืองมาสักคำหนึ่งครับมาป้อนคุณประเทืองก่อน เราต้องป้อนคุณประเทืองสักคำ เราต้องป้อนคุณประเทืองสักคำเดี๋ยวคุณประเทืองเลือกก่อน เอ้านพพลไปกดอะไรผิดเนี่ย <laughs> ขออภัยขออภัยมาเดี๋ยวป้อนคุณประเทืองสักคำ ก่อนลงไลน์เนาะ <laughs> คุณประเทืองว่าเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วหางชอบแกล้งไม่ได้แกล้งเขาเรียกว่าหยอกรักหลอกจึงหยอกเล่น รักมากๆหยอกบ่อยๆไม่ใช่ละ เอามาป้อนคุณประเทืองดีกว่ามาน้องบีมมาน้องบีมเมื่อกี้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวให้พี่ประเทืองมั่งพี่ประเทืองเลี้ยงหลานเยอะ ต้องทานเยอะๆมา คำโตๆนี่จิ้ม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  เอาไปไหนซะแล้วล่ะ มา เอาหลุด <laughs> เอาหมูยอดิให้พี่ประเทืองน้องพี่ประเทืองใช่ไหมน้องบีม พี่ประเทืองต้องทานหมูยอ นี่ คำโตโต กูเรียกว่าหาเรื่องชอบแกล้งไม่ได้แกล้ง รักหลอกจึงหยอกเล่น อ่ะปุ๊บปุ๊บอุ้ยหมูยอจะหลุดแล้ว <laughs> หลุด ไม่เอาละ อ่ะคำนี้เอานี้นี่ชับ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 เดี๋ยว อยู่ไหนอยู่ไหนเอาอันใหม่ให้เลยมา นี่ไงผักเน้นๆดีต่อสุขภาพ แน่ ปุ๊บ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  เอาคุณประเทืองไม่ผมจะป้อนคุณประเทืองมาเร็วมาเร็วครับ น้องบีมดูพี่ประเทืองพี่จะป้อนเนี่ยไม่ยอมให้พี่ป้อน ใช้แรงงานอ้าว ดูน้องบีมพี่นกไม่กล้าอ่านเลยใช้แรงงาน เดินเก็บตัวเองอ้าวไม่ได้นะน่าอุ้ย อย่าบอกนะไม่เอาไม่เอา เดี๋ยวคุณย่าเหนื่อยไป อ้าวน้องไข่มุกมาแล้วสาวน้อยเราสวัสดีน้องไข่มุกด้วยครับ สาวน้อยแล้วมาแล้วนี่ทันหาพี่บีม พี่แป๋วสวัสดีคุณประเทืองนะครับน้องไข่มุกสวัสดีพี่แป๋วนะครับคุณประกายจิตสวัสดีครับ ขอผักเหรอครับเอามา คุณประกายจิตบอกขอมา คนละคำคนละคำอิ่มกันอยู่นะปึ๊บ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  <laughs> น้องไข่มุกน้องไข่มุกต้องหมูยอนี่เรียนเยอะต้องใช้พลังงานเยอะ พี่แป๋วสวัสดีคุณประกายจิตนะครับสวัสดีคุณประกายจิตคุณประเทืองน้องไข่มุกนะครับ คุณประเทืองสวัสดีพี่แป๋วนะครับ น้องบีมสวัสดีพี่ประกายจิตนะครับพี่แป๋วสวัสดีคุณประกายจิตนะครับคุณประเทืองสวัสดีน้องไข่มุกนะครับ น้องบีมสวัสดีน้องไข่มุกนะครับคุณพี่แป๋วสวัสดีคุณประเทืองนะครับคุณประเทืองยิ้มมาเลยน้องไข่มุกสวัสดีพี่บีมนะครับคุณนบเล่นเป็นเด็ก โอ้ยนานๆทีเนาะไม่รู้จะเล่นกับใครนี่ เด็ดใบมะกรูดค่ะวันนี้ว้าว แสดงว่าจะทำเมนูอะไรแน่เลย กล้วยปิ้งกล้วยปิ้งกล้วยปิ้งครับพี่คุณยายผมชอบครับพี่แป๋วแต่ก่อน ไม่ต้องรักเยอะค่ะเหนื่อยอ้าวเสียใจเลยนะเนี่ย ดูคุณประเทืองพี่นพเข้าบ้านแล้วทิ้งกระเป๋าโอ้ยน้องเรา คุณประเทืองน้องบีมดูนี่ พี่นพเข้าบ้านแล้วรีบทิ้งกระเป๋าเลยได้ยินว่าพี่นพจะรีบลงไลฟ์อู้เห็นภาพ ไม่ต้องขนาดนั้น โอ้ย วางดีๆก็ได้ทิ้งกระเป๋าทุกท่านนึกภาพนะอารมณ์ประมาณแบบ รถจอดเข้าบ้านรถเลี้ยวเข้าบ้านปุ๊บ นะครับลงรถได้รีบทิ้งกระเป๋าแล้วก็รีบ เข้าคอมนะครับเปิดคอมแล้วก็มาทักทายพี่ๆ โอ้โห ไม่ต้องขนาดนั้น น้องไข่มุกเพิ่งกลับมาพี่บีม คุณประเทืองยอมใจน้องไข่มุกอ้าวคุณยายมาสวัสดีคุณยายด้วยครับคุณยายมาพอดีเลย คุณยายสวัสดีคุณประเทืองนะครับพี่แป๋วสวัสดีคุณยายนะครับ คุณประเทืองอ้ำอร่อยมาป้อนคุณยายก่อนป้อนคุณยายก่อนคุณยายเพิ่งมา คุณยายต้องอันนี้คุณยายต้องทานผัก ดีต่อสุขภาพ สาวๆต้องทานผักครับ มา นี่ คุณยายผมรอป้อนอยู่เนี้ย <laughs> นพพลเล่นเป็นเด็กเลย คุณยายไม่ยอมดูผมถือนานแล้วคุณยายให้ผมป้อนก่อน <laughs> คุณยายบอกอย่ามาหยอกยายแหมรักหลอกจึงหยอกเล่น คุณประเทืองคุณประกายจิตสวัสดีคุณประเทืองน้องไข่มุกคุณยายคุณรัตดาวันน้องบีม ทุกท่านมานะครับน้องไข่มุกกับพี่บีมต้องนี่หมูยอเขาเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะวัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่นต้องทานนี่ ไม่ให้ใช้พลังงานเยอะ ต้องทานหมูยอครับ น้องบีมน้องไข่มุก ให้นพพลเล่นนพพลนิดนึงน้องบีมสวัสดีพี่นุชนะครับคุณยายสวัสดีพี่แป๋วนะครับ นพพลไม่ได้เล่นรักหลอกจึงหยอกเล่น อ่ะมา อ่ะน้องไข่มุกพร้อมยัง อ้าม ทุกท่านหลายท่านอาจจะแบบทำไมนพพลมานั่งอยู่ตรงนี้ผมรอคุณแม่กับคุณป้าครับ ผมรอคุณแม่กับคุณป้า อ่ะเดี๋ยวให้ดูกล้วยไม้มั่งดีกว่าดูนี่นานละไปดูกล้วยไม้สวยๆกันดีกว่าปึ๊บ นี่มีกล้วยไม้จะให้ดู ดอกกำลังงาม ผมบอกเลย นี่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 อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ปึ๊บนี่แจ๋ว ดอกกำลังงามเลยดูสิครับ เห็นไหมเห็นไหม ชอบกล้วยไม้แต่ว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเวลาอยู่ที่ร้านสวยมากมาอยู่กับเราทำไมไม่งามแบบนี้ เล่นเป็นเด็ก <laughs> นิดนึงดิ นานๆทีนะนพพล ทุกท่านครับอย่าลืมนะพรุ่งนี้เรามีนัดกันนะครับวันนี้ผมไปเตรียมของให้พี่ซาร่าเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวไว้ผมลงในชุมชนให้นะครับ รับรองว่าทุกอย่างคือ ออกมาโอเคเลยอ่ะดีเลยและที่สำคัญเจอเรื่องดีๆที่เดี๋ยวจะมาเล่าให้ทุกท่านฟังรับรองว่าดีจริงๆคุณมาเทืองคุณยายครับ วันนี้ผมกับคุณแม่ไปเตรียมของที่พรุ่งนี้เราจะใส่บาตรนะครับทุกท่านซึ่งพี่ซาร่าไว้วางใจเราแล้วก็ ให้เราช่วยเป็นสะพานบุญเนาะ ก็ยินดีมากๆแล้วก็ขอบพระคุณพี่ซาร่าเนาะที่เชื่อมั่นเชื่อใจเรานะครับทุกอย่างโปร่งใสแน่นอนนะทุกท่านแล้วก็ชัดเจนนะครับ เดี๋ยวผมจะลงให้ทุกท่านพรุ่งนี้ หรือว่าวันนี้นะครับเดี๋ยวจะลง แต่ว่าเป็นเรื่องดีๆที่อยากเล่าสู่กันฟังแต่ว่าเดี๋ยวเอาไว้เล่าทีเดียวเนาะ แวะกดให้คุณนบแล้วโอ้คุณยายทำงานโอ้บ่ายโมงแล้วเนี่ย บ่ายโมงห้านาทีแล้วโอเคครับคุณยายทำงานได้เลยครับขอบพระคุณครับคุณยายกุศา เขาเรียกว่าเสียสละเวลาเนาะขนาดทำงานยังแวะเข้ามาให้กำลังใจ ได้เลยครับคุณยายขอบพระคุณนะครับไว้เดี๋ยวเจอกันช่วงพาเลาะครับคุณยาย น้องไข่มุกน้องบีม เขาไม่บอกสูตรอ๋อ เล่นเป็นเด็กเป็นตาแซบชายน้องไข่มุก เดี๋ยวผมให้เห็นบรรยากาศภายในนี้นิดนึง นี่ไง ผมอยู่ในนี้ อาคารที่เห็นก็จะเป็น ตึก ผมไปแล้วนะครับ ทุกท่านไว้เดี๋ยวเจอกันเนาะ สำหรับไลฟ์นี้ขอบพระคุณคุณประเทืองนะครับ คุณยายน้องบีม น้องบีมมาเป็นคนแรกเลย น้องไข่มุกคุณประกายจิตนะครับ พี่แป๋วนะครับ คุณพีพีทีวีใช่ไหมครับ โอเคเนาะ ประมาณนี้นะทุกท่าน เดี๋ยวไว้ผมรอไปส่งคุณแม่กับคุณป้าก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับ สวัสดีครับ